ผมก็ขอกราบสวัสดีครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่แสนหนาวเย็นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งอาทิตย์แสงแรกของ อำเภอพังโคนครับ กับบรรยากาศ ตอนเช้าๆอากาศหนาวๆครับ ประมาณ10กว่าองศานี่แหละ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่ง เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ กับอากาศเย็นๆหนาวๆตอนเช้า อยู่ท้องไร่ท้องนา อยากสัมผัสอากาศหนาวก็ต้องไปฮอดภาคเหนือก็ได้ครับ อยู่บ้านเฮาก็หนาวคือกัน อุ้ย อันนี้ก็เป็นห้างสะดุ้งครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เพิ่นเอาไว้ถ้าหาอยู่หากินกัน อุ้ย มีเรือพร้อม แต่ตอนนี้เพิ่นคือบ่ได้ยกแล้วมั้งครับ เพราะว่าน้ำมันอยากแห้งแล้วขาสะดุ้งก็ มันมีพังแน่ละ เอ้า มีเสียงเรือหรือเสียงมันสูบน้ำ เป็นแสงอาทิตย์แสงแรกนะครับ ของอำเภอพังโคน อากาศดีครับ อากาศดี อากาศเย็นๆหนาวๆ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวของ ไทยย้วยนะครับ เป็น หมู่บ้านนวัตวิถี ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ นี่ล่ะ อีกหม่องหนึ่ง เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวผู้ที่มาเที่ยว ไว้ถ้าเยี่ยมชมครับ นี่ก็เป็นรอบครับ ที่ชาวบ้านเพิ่นได้มาดักปลาไว้ นี่ละ ตรงที่เพิ่นเอาหญ้าปกไว้นะครับ อ๋อเพิ่นสูบน้ำใส่เขา เครื่องนี้มัน มีโรคโควิดนะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยบ่เข้าเพิ่นก็เลยบ่ได้บูรณะไว้มั้ง ผมก็บ่แน่ใจคือกัน สุดยอดนะครับบรรยากาศอากาศหนาวเย็น ผมบ่ค่อยได้ออกมาหนอง ก็เลยบ่รู้ว่าอากาศที่หนองมันสิเย็นขนาดนี้ สุดยอดครับถ้าบรรยากาศตอนเช้าๆ มีเสียงนกเสียงหนูนำนะครับ เหมาะสำหรับ ตั้งแคมปิ้งอยู่ครับ เบิ่งพี่น้องนกออกจากห้าง ได้บรรยากาศได้ครับ ไม่ต้องไปภาคเหนือก็ได้ครับ แต่อยากสัมผัสอากาศหนาว ไม่ต้องสูงฮอดยอดดอยตอนนี้อยู่ พังโคนนี่ก็หนาวนะครับ เย็นครับเย็น อากาศหนาวสุดยอด ช่วงนี้งดเดินทางซะก่อนนะครับ เพื่อหยุดแพร่เชื้อ ซอยกันแล้วครับคนละไม้คนละมือเดี๋ยวโรคมันจะได้หาย โรคหายแล้วเดี๋ยวค่อยไปกัน นะครับ เบิ่งครับ เป็น บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ดังไฟจี้เขาแน่นะครับ อันนี้เป็นกระท่อมเพิ่น เวลาเพิ่นมาหาปลาเพิ่นก็สิมาพักอยู่นี่นอนอยู่นี่ มีหอนหม่องบังลมนะครับทาง หม่องลม บรรยากาศดีเลยครับ สุดยอดสุดยอด มื้อนี้บ่มีคนมาขี่เรือหาปลาให้เบิ่งเลยครับ หนาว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  สำหรับคลิปนี้ผมก็คือสิขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ผมคือสิบ่ ยกอันนี้สะดุ้งให้เบิ่งดอกเพราะว่ามันเป็นสะดุ้งของเพิ่นเดี๋ยวมันจะพังของเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปแล้ว